ท่านมาวันนี้ท่านโชคดี นะคะเพราะว่า เอ่อขอเลยหนึ่งนาทีนะคะ วันนี้ยังไม่ได้พูดเลย อ่า สาเหตุที่ว่าโชคดีเพราะว่าแท้จริงแล้วชีวิตคนเราอะถ้าเรามองดูแล้วเนี่ย มันมีสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงได้เลยอะก็คือหนึ่งเรื่องของความแก่ กับสอง เรื่องของ ความเจ็บป่วย นะคะ อยู่ที่ว่าอะไรจะมาถึงก่อนกัน ดิฉันเองเมื่อสิบปีที่แล้วอายุแค่สี่สิบสี่ วันนี้อายุห้าสิบสี่ใครเห็นเมื่อสิบปีที่แล้วยังสวยยังปิ๊งยังไม่มีผมขาวเลย แต่ตอนนี้ย้อมไปหลายรอบแล้วจนสุดท้ายตัดใจว่าฉันไม่ย้อมแล้วเพราะอะไรเพราะเวลาย้อมแล้วจะเห็นสีดำเนี่ยมันจะค่อยเปื้อนแถวๆเนี้ย เปื้อนแถวๆหนังหัวเอ้ยเราก็มีรู้สึกว่า พอเราได้อ่านข้อมูลในเชิงลึกทางการแพทย์เรารู้ว่าโอ้โห พอเราย้อมปุ๊บคือมันดูดซึมลงหัวใจแล้วไปตับเลยนะคะมันไม่ได้รอนะเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็น มันดูดซึมปุ๊บผ่านผิวหนังหนังหัวเราลงไปเลยอะเอ๊ะเรามานั่งคิดแล้วฉันจะสะสมไอ้สิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการไปทำไมอะ มันเป็นส่วนเกินอะเราสะสมเพื่ออะไรบางคนก็บอกว่า ก็อยู่ในสังคมไง มีหน้ามีตามีตำแหน่งมีหน้าที่การงานงอกไม่ได้ ใครว่าไม่ใช่หรอกค่ะ ดิฉันว่าพวกเราอ่ะคิดแคบไปนิดหนึ่ง คิดทำร้ายตัวเอง เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สังคมครอบงำความคิดเราไว้ เราควรจะ ดึงตัวเองออกมาจากจุดตรงนั้นได้แล้วมาเป็นตัวตนของตัวเองจะดีกว่า ดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความคิดอยู่ที่ไอเดียอยู่ที่สมองมันไม่ได้อยู่ที่สีผม ใช่ไหมคะ ถ้าผมเราขาวแต่สุขภาพเราดีเราโอเคไหม โอเคกว่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าผมดำแต่สุขภาพเราแย่ เออจะดำไปเพื่ออะไรไอ้ผิวก็ดำอยู่แล้ว <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นในเมื่อผิวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็สวยค่ะสวยไปเรื่อยๆอยู่กับ พี จี พี น่ะผิวจากดำจะสวยดิฉันเองก็จริงๆสมัยสาวไม่ได้สวยเท่านี้หรอก ถึงจะผมขาวแต่ก็ดูผิวพรรณหน้าตาแล้วเป็นไง เอาใช้ได้ นะคะก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสองจุดที่อยากให้มองให้ชัด ตีให้ออกก็คือว่าหนึ่งคนเราวันหนึ่งเราต้องแก่ บางคนโชคดี แก่แล้วก็อยู่ยาว นะแล้วก็สิ้นอายุไข แต่บางคนโชคร้ายแค่เริ่มจะแก่ หกสิบเจ็ดสิบก็เสียชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว ทิ้งอะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะหนี้สินไว้ในโลกนี้ ถ้าเราไม่ต้องการอย่างนั้นนะดิฉันต้องการให้พวกเราคิดปรับเปลี่ยนใหม่ว่า เราเอาอย่างนี้ดีไหม เรารู้ว่าอีกสิบปีอ่ะตอนนี้เราห้าสิบสี่ สิบปีเราหกสิบสี่เราเริ่มแก่อวัยวะต่างๆมองให้ออกนะคะมันไม่ได้อยู่เหมือนที่เห็นทุกวันนี้หรอกค่ะ ฟันก็จะเริ่มไป สายตาก็เริ่มไป เข่าก็เริ่มไป ผิวก็เริ่มเหี่ยวมองตรงไหนไม่แลเห็นความงามแล้ว เมื่อกี้มีเพื่อนทักอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาบอกว่าพี่คนเคยสวยแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้นี่แหละสังขารมันไม่เที่ยงไง เพราะฉะนั้นถ้าเราดูให้ออกอย่ารอให้ถึงวันนั้นรีบตัดสินใจเลือกผลิตภัณฑ์ดีๆของบริษัทเราอ่ะมีตั้งเยอะแยะตั้งแต่หัวจรดเท้าราคาแค่หลักร้อย นะคะ แล้วก็เอาตรงนั้นมาเป็นโอกาสพลิกมาเป็นเส้นทางที่เราจะสร้างธุรกิจ ให้ตัวเองทุกวันนี้คุณจะทำกิจการอะไรล่ะคุณต้องลงทุนทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเงินเป็นเวลาเป็นแรงงานจะปลูกแค่ ถั่วฝักยาวจะปลูกถั่วเขียวคุณก็ต้องไปคิดสารพัดอย่างเลย ค่าจงค่าจ้างค่าแรงค่าโน่นนี่นั่นเก็บเกี่ยวไปขายที่ไหนอืงงเลยทีนี้ ผ่านมาได้ทุกอย่างพอไปขายที่ไหนกุมขมับเลย ใช่ไหมคะบางทีเดินทางไปขายตั้งนานได้เงินมาไม่เท่าไหร่ที่เหลือมาเยอะคืออะไรคะที่ได้มาเยอะไอ้ของที่เราเอาไปนั่นแหละมันเหลือกลับบ้าน เยอะมากขาดทุนเพราะฉะนั้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นโอกาส นะคะมองให้ออก ดูให้ได้เหมือนอาจารย์บอกว่าให้ใช้ตาตาข้างในก็คืออะไรคะคือมันสมองนั่นเองใช้สมองคิด เราเหนื่อยมาทั้งชีวิตพอแล้วค่ะ ใช้ร่างกายเราทำงานแลกเงินมาทั้งชีวิตพอแล้ว เราควรจะ เริ่มมารักตัวเองใช้เงินต่อเงินตอนนี้ใช้เงินเท่าไหร่ถ้าเป็นอาชีพอื่นคุณอาจจะต้องใช้เงินหลักแสนหลักล้าน แต่ถ้าเป็น พี จี พี Gold Star โดย Magic Star คุณใช้แค่ห้าสิบบาท สองร้อยบาท ห้าร้อยบาทแล้วมาทำอาชีพด้วยกันนี่เดือนละครั้งเนี่ย มาเจอหน้ากันมารับความรู้ใหม่ๆมารับความเข้าใจใหม่ๆแบ่งปันกัน แล้วเงินมันจะมาเอง นะคะอย่าคิดว่าลงทุนสองร้อยแล้วอยากจะได้ห้าหมื่นวันนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณไปทำอะไรก็ไม่ได้หรอก แต่ถ้าสองร้อยได้คืนหกบาทโอเคนี่มันคือถูกต้องตามกฎหมายชัวร์ ถูกไหมคะ อ่าถ้าลง สองพัน จะได้เท่าไหร่คุณอรุณ หกสิบบาทเนาะเออเรามันก็พวกเดียวกันนะมองตากันแล้วก็ต้องให้คนอื่นช่วยตัดสินว่าถูกไหม <laughs> ถูกต้องนะคะ น่ะแล้วถ้าเป็นคุณลงหกหมื่นล่ะคุณก็ได้ หลายตังค์เนาะ แต่หกหมื่นคุณไม่ได้ลงคนเดียวไง คนโน้นคนนี้คนนี้ช่วยกัน ก็ได้แล้วหกหมื่นแต่ถ้าอาชีพอื่นหกหมื่นก็ต้องคุณต้องหาเองนะ ใช่ไหมคะ หาไม่ได้คุณก็ทำไงไปหยิบไปยืมไปขายโน่นนี่นั่นสุดท้ายก็คือการลงทุนอ่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะบอกว่า เรามีโอกาสเราโชคดีแล้วที่เพื่อนเพื่อนที่พามาในวันนี้คือเขามีความคิดดีตั้งใจดีอ่ะบางทีก็ ชวนแล้วชวนอีกเบื่อจังเลยมาแบบยังขัดซะไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วจะบอกว่าตรงนี้มันคือความปรารถนาดีล้วนๆไม่ใช่มาแล้วจะสร้างให้ใครเป็นเศรษฐีในวันนี้ไม่ใช่แต่มาแล้วมาสร้างตัวเอง ร่วมกับเพื่อนๆร่วมกับบริษัทที่เขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ย ซึ่งมีไม่กี่บริษัทหรอกค่ะที่เขาให้โอกาสเราเข้ามา ร่วมธุรกิจเติบโตไปพร้อมกับเขาเพราะที่ พี จี พี พี จี พี Gold Star เนี่ยเขาไม่ได้มาต้องอาศัยอะไรเราเลยเพราะว่าประธานบริษัทท่านรวยจากการขายสินค้าไปทั่วโลกมา ยี่สิบ ปีเนี่ย คือคนจะมาทำไม่ทำมากินไม่กินจริงๆอ่ะท่านไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกไม่เกี่ยวอ่ะ ใช่ไหมคะลองดูบริษัทใหญ่ๆบริษัทอื่นๆสิของเขาอยู่ในชั้นตามห้างสรรพสินค้าเยอะแยะมากมายเขาเคยกวักมือเรียกพวกเราไหมมามาเป็นหุ้นส่วนฉันมาอยู่กับฉันแล้วฉันจะแบ่งผลประโยชน์ให้มีไหม ไม่มีหรอกค่ะเขาก็รวยแค่ตระกูลเขา ถูกไหมคะ เขาจ้างใครเขาจ้างคนที่หัวสมองดีๆเก่งๆเยี่ยมเยี่ยมอ่ะไปอยู่บริษัทเขาเพื่อให้ยอดขายของเขาขยายไปมากขึ้นเพิ่มขึ้น นั่นคือความจริงแต่ที่ พี จี พี Gold Star เป็นหนึ่งในอีกไม่กี่บริษัทที่บอกว่าเขาโตแล้วเขาพอแล้วเขารวยแล้วเขาต้องการตอบแทนคืนกลับสู่สังคมโดยให้โอกาสพวกเราเนี่ยเข้ามาอยู่กับเขาแล้วก็พัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับ ทีมงานเพื่อไปอยู่ในจุดที่บริษัทเขาเปิดโอกาสให้เราเข้ามาเถอะค่ะ เข้ามาที่นี่รับรองกลับไปไม่ ไม่พิกลพิการหรอก กลับไปมีแต่สวยขึ้นหล่อขึ้นดีขึ้นกระเป๋าหนักขึ้นกว่าเดิม วันนี้ยังไม่ได้อย่าเพิ่งท้อไม่มีธุรกิจอะไรทำให้รวยเพียงชั่วข้ามคืนหรือในเดือน ใช่ไหมคะมันต้องใช้เวลาบ้าง ไม่งั้นคนจะรับราชการเพื่อรับ บำนาญบำนาญคือรับไปนานๆจนเสียชีวิตเนี่ย เขาไม่ต้องทนอยู่ถึงยี่สิบห้าปีขั้นต่ำหรอกค่ะ ไม่ใช่ว่าไปเป็นครูเดือนสองเดือนปีสองปีออกมาเขาให้บำเหน็จบำนาญเขาไม่ให้คุณต้องอยู่ตรงนั้นให้ได้ขั้นต่ำยี่สิบห้าปีใช่ไหมคะอาจารย์ เออต้องยี่สิบห้าปีเพราะฉะนั้นใน พี จี พี เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้คุณมาอยู่ตรงนี้ลงทุนไปกับเขาลองใช้ผลิตภัณฑ์เขาโดยเขาให้ผลผลตลอดตอบแทนตลอดทางเนี่ย ชั่วถ้าเราร่วมมือกันจริงๆนะคะดิฉันว่าไม่เกินปีนะคะอาจารย์ เพราะอาจารย์สร้างระบบ Magic Star ไว้ให้ดีมากเลยอ่ะ คุณซื้อสินค้าแค่ชิ้นเดียวยาสีฟันหลอดเดียวสองร้อยบาทสามสิบคะแนนได้ลดอีกในระบบอีกหกบาท สะสมแต้มให้คุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม่ต้องแนะนำใครไม่ต้องไปขายใครก็ได้ ใช้ของตัวเองกินใช้แล้วสะสมยอดสะสมแต้มก็ได้แล้วอันนี้คือดิฉันพูดถึงว่า ถ้าเราเป็นคนที่โชคดีแก่แล้วยังไม่ตาย แก่แล้วก็ยังอยู่อีกนาน ใช้ธุรกิจตัวนี้ให้เกิดประโยชน์เพราะเราลองมองย้อนไปที่ครอบครัวเรา คุณพ่อเราคุณแม่เราญาติเราพี่น้องเราข้างๆบ้านเรา พออายุเจ็ดสิบแปดสิบท่านหันไปดูสิคะ นอกจากร่างกายจะหมดสภาพแล้วการเงินไม่รู้จะไปเอาเงินตรงไหน ใช่ไหมคะจะกินจะใช้ มันดูมันระทมอ่ะ มันเศร้าอ่ะ ชีวิตมันรันทดอ่ะ เพราะอะไรหนึ่งโรคมันถามหา ลำพังจะไปหาหมอแค่เดือนละครั้งสองครั้งจะค่ารถค่าอยู่ค่ายาแล้วถ้าไปเป็นโรคที่มันเป็นหนักอ่ะ เป็นมะเร็งเอ่ยอย่างเงี้ย พิกลพิการเอ่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเพราะนั้นถ้าเราไม่วางแผนไม่เตรียมการเอาไว้ตั้งแต่ตอนเนี้ย เราจะไปรอทำตอนเจ็ดสิบแปดสิบมันจะไหวเหรอ คิดได้ตอนนั้นก็ไม่ทันที่สำคัญสมองตอนนั้นคงไม่คิดอะไรแล้วแหละ ใช่ไหมคะสมองก็หายไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก็อยากให้ท่านได้คิดว่าถ้าเราจะอยู่นานๆอีกยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีเป็นความโชคดีที่สุดของเราแล้ว แล้วก็เริ่มทำธุรกิจตัวนี้ไปพร้อมๆกัน พอเราเริ่มแก่ตัวไปแรงหมดเรี่ยวแรงหมดโรคถามหาแต่ธุรกิจมันไม่หยุดนะคะ คนเข้ามาทุกวันทุกนาทีทุกชั่วโมงแต้มมันจะเริ่มเข้ามาจากคนหลักสิบหลักร้อยหลักพันเดี๋ยวนี้อาจารย์เราเกือบพันแล้วเนาะ จากพวกเราแค่เริ่มต้นตัดสินใจทำเมจิกสตาร์แค่สี่สิบคนในวันแรกที่พวกเราตัดสินใจประชุมกันว่าจากคนสองสามพันคนน่ะมีใครจะทำเมจิกบ้างเหลือสี่สิบค่ะ วันนี้เดินทางกันมาแค่ สามสี่เดือนเกือบถึงหนึ่งพันละ นะคะเพราะฉะนั้นให้พวกเรามั่นใจว่ามาถูกทางมาถูกบริษัทไม่ต้องลังเลนะคะ สินค้าดีๆตั้งแต่หัวจรดเท้าอ่ะท่านไปหาบริษัทอื่นที่เป็นงานวิจัยระดับโลกมีแต่โนว์ฮาวมีแต่นวัตกรรมดีๆมันหายากส่วนใหญ่ก็คือจ้างเขาผลิตแล้วก็ใส่ยี่ห้อตัวเองได้ผลมากน้อยขนาดไหนไม่รู้แต่โฆษณาแบบ เวอร์ มันมันก็มีเยอะเพราะฉะนั้นท่านต้องรู้ให้เท่าทันศึกษาให้เยอะนะคะตรงนี้อันนี้ก็สำหรับท่านที่โชคดีแก่แล้วยังไม่ตาย นะอยู่นานท่านมีโอกาสรับได้เงินเงินเงินเดือนแสนนี่มีโอกาสแน่นอนนะต่อไปลูกหลานก็จะรักท่านมาหาท่านตลอด นะมาทีไรก็รับอังเปากลับบ้าน ไม่ใช่มาทีไรไม่อยากไปเลยบ้านย่าเพราะอะไร ไม่มีอะไร แถมยังต้องจ่ายตังค์ให้อีกเสร็จเลยนี่นะลูกหลานห่างยิ่งแต่ห่างนี่จริงๆนะปฏิเสธไม่ได้เลยกับ ความจริงข้อที่สองนี่ฉันอยากจะให้คิดอย่างหนึ่งว่า แล้วถ้าเราไม่ได้แก่แล้วอายุยืนไปเพื่อจะรับเงินแสนล่ะ พอมันแก่สิ่งที่จะตามมาอีกอันหนึ่งคือโรคค่ะ มันมองไม่เห็นด้วยว่าใครจะมาเยือนตอนไหน นะบางท่านหกสิบกว่าเจ็ดสิบมะเร็งมาจบเลย โชคร้ายที่ท่านไม่ได้รู้จักสินค้า พี จี พี แต่ท่านรู้จักท่านก็มีโอกาสรอด มีโอกาสที่จะให้ตัวเองได้มีชีวิตอยู่ นะพัฒนาตัวเองไปให้แข็งแรงเข้มแข็งขึ้น อายุยืนยาวไปได้อีกนาน แต่ถ้าท่านเตรียมตัวไว้พอถึงวันแก่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เราเตรียมตัวมาดีแล้วกินเอนไซม์มั่งกินเบต้าจีมั่งกินวิตามินซีมั่งคอลลาเจนมั่งยิ่งยิ่งตัวมาใหม่ ยูเอ็กตร้า อุ้ย นะคะขออนุญาตจับหน่อยบายแน่ อืม ฉลากสวยมาก มองดูแล้วรู้สึกว่ามันเลอค่านี่ด้านหลังยิ่งสวย นะคะ แล้วกินไปแล้วยิ่งเป็นไงคะคุณป้านั่งรถมาด้วยกันเมื่อเช้าบอกว่าฉันปวด ปวดหลัง ดีขึ้นไหมคะป้าดีขึ้นของคุณป้าอีกคนดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นทุกคนเห็นไหม มันอะไรจะมหัศจรรย์ขนาดนั้นจริงๆก็คือเราไม่ได้รู้จักกันแม้แต่ชื่อท่านนี่ฉันยังไม่รู้จักเลย แต่ก็รับท่านมาแล้วเป็นคนโชคดีมากปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ อนาคตถ้ามาแล้วกินแล้วมันหายแล้วมันดีขึ้นทำงานได้อยู่บ้านมีความสุขไหมคะ มีความสุขแล้วถ้าได้เงินมาอีกสักเดือนละสองร้อยเท่าที่รัฐบาลให้โอเคไหมคะ โอเคนะ สองร้อยก็เอาเนาะตอนนี้มีท่านใดที่ได้มากกว่าสองร้อยหลังจากที่เราทำเมจิกไปแล้วหนึ่งเดือน อ่าใครรู้บ้างว่าตัวเองมีเงินเข้ากี่บาทแล้ว ให้ลองถามดูสิ ขอมือหน่อยค่ะ คนสวยๆที่ชอบออกมาอาจารย์ลำเพียรค่ะ อาจารย์ไม่ได้ดูบัญชีทำแบบมีความสุขจริงๆไม่ได้ต้องการอะไรเลยแต่เงินมันไหลมานะอาจารย์นี่น่าจะได้มากกว่ารัฐบาลให้แล้วนะ เกินสองร้อยค่ะอาจารย์น่าจะไปหลักทั้งครอบครัวน่าจะเป็นพันละ เห็นไหมคะก็คืออาจารย์บอกไม่รู้เรื่องเลย ให้ทำไม่รู้รู้แต่ว่าซื้อกินซื้อใช้แล้วอาจารย์สวยกว่าเดิมมากเกล็ดเลือดในตัวอาจารย์สองล้าน เกล็ดเลือดแดงนะอาจารย์เนาะไม่เลือดแดงสองล้านซึ่งมากกว่าคนปกติเยอะมากๆเพราะคุณหมอบอกว่าคนปกติเขาประมาณ สี่ห้าแสน หกแสนตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดและอาจารย์ล่อไปสองล้านแต่ดูหน้าตาสิคะ เหมือนคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสวยมากเพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบว่าทำไมเราถึงควรทำ Magic Star ทำไมเราถึงควรอยู่กับ พี จี พี Gold Star เพราะหนึ่งเราหยุดสักทีเถอะค่ะ ไองานที่จะต้องให้เราใช้แรงทำจนสุดชีวิตทำมาห้าหกสิบปีแล้วน่ะก็ไม่เห็นมันจะไปไหนมาไหนเลยเนาะพี่ปุ่นเนาะ เออมันรวยขึ้นแล้วยัง เออถ้ารวยป่านนี้พี่ปุ่นไม่มานั่งนี่หรอก เพราะฉะนั้นก็คือเรามีโอกาสทำเถอะค่ะตรงนี้มีเพื่อนช่วยทำเยอะแยะ เพื่อนเรายิ่งมาเยอะยิ่งดีเป็นอาชีพมหัศจรรย์นะอาชีพอื่นเราเคยขายก๋วยเตี๋ยวมีร้านที่สองเปิดในหมู่บ้านร้านสามเปิดหมู่บ้านจะตีหัวกันตายแล้วนี่ทะเลาะกันเมื่อก่อนก็ญาติดีกันหรอกแต่เปลี่ยนจากลูกค้ามาเป็นคู่แข่ง แต่อันนี้ถ้าอยู่ในหมู่บ้านเราไปบอกเถอะค่ะท่านบอกเปิดร้าน พี จี พี เปิดเมจิกสตาร์ทั้งหมู่บ้านรวยกันยกหมู่บ้านค่ะ ได้กันหมด มันมหัศจรรย์มันต่างนะคะท่านทำอาชีพอื่นยิ่งทำนานท่านยิ่งโดดเดี่ยวท่านยิ่งติดหนี้เยอะ มันพันกันไปหมดเลยอันไหนอันก่อนอันหนึ่งสองสามสี่มันตีกันวุ่นไปหมดหาแต่ตังจ่ายดอก ถูกไหมคะ แต่อันนี้ไม่ต้องหาเงินหาอาหารดีๆเข้าเซลล์ให้ตัวเองแข็งแรงมีความสุขแล้วก็ได้สตังค์ด้วยนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากนะคะอาจจะปาไปนานสักเท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ก็หวังว่า น่าจะ ให้พวกเราได้ฉุกคิดนะคะ นิดหนึ่งว่ามาวันนี้ไม่ได้เสียเวลาเลย ท่านมาวันนี้ท่านใช้เวลาในชีวิตที่คุ้มมาก ซึ่งไปอยู่ที่อื่นท่านจะไม่ได้รับความรู้อย่างนี้ เพราะฉะนั้นปรบมือให้กับความโชคดีของตัวเองได้ค่ะและก็ขอโอกาสขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ถ้า รอบหน้าเรามีการจัดอีกอยากให้ท่านพาคนที่ท่านรักมาให้เขามีโอกาสได้ร่วมรับฟังสักอย่างน้อยคนละหนึ่งคนจะได้ไหมคะ?